สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิก ฮอนด้าคลิก 125i นะครับ ก็ มีอาการคือ ครับก็เปิดกุญแจแล้วสตาร์ทไม่มีเสียงเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะมีจุดที่ เสียหายจุดใดนะครับ เราก็ลองมา ยัน สตาร์ทเท้าดูนะครับ เราลองมายันสตาร์ทเท้าดู ครับก็มาลองยันสตาร์ทเท้าดูนะครับ โอ้โหไม่ลงเลยแข็งเลยฮะ ก็ เบื้องต้นนะครับก็อย่าเพิ่งไป ฟันธงว่า ลูกสูบติดหรือว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเพราะว่าคันนี้ ลูกค้าเพิ่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับ เราก็ จัดการถอดมาดูฝานี้ก่อนก็ได้ ว่าเครื่องมีปัญหานะฮะเราต้องเช็คอาการเบื้องต้นดูก่อนนะครับ เราก็มาถอดดู ฝั่งสายพานกันก่อนนะครับ ครับก็หลังจากที่นี่ฮะ เราถอดน็อตฝาครอบสายพานหมดแล้วนะครับ เวลาเคาะตรงนี้นะครับนี่ฮะมันจะมีตุ่มตรงนี้ฮะ ทีนี้เราก็ถอดมาแล้วนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ นี่ฮะ ที่เจอนะครับคือสายพานนะฮะขาดครับ แต่หลายท่านก็คือคิดว่าเป็นที่เครื่องพังอย่างเดียวนะครับแต่เราก็จะเพิ่งไปฟันธงถึงจุดนั้นนะครับ เราก็ เช็คอาการเบื้องต้นดูก่อนนะครับเพราะว่า สายพานนั้นเนี่ยมันจะไปยัดอยู่ ในพวกชามเม็ดคลัตช์เนี่ยนะฮะ จะทำให้ไม่หมุนนะฮะ เนี่ยฮะก็ คือสาเหตุ ทราบสาเหตุแล้วนะครับว่า อาการที่ ยันเท้าสตาร์ทไม่ลงนะฮะก็คือสายพานขาดนี่เองนะครับ เราก็มาเริ่มการถอดกันเลยนะครับ นี่ฮะ คลัตช์ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ สายพานนะฮะประมาณ 15,000 ถึง 20,000 กิโลนะครับ ก็เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับ แต่ให้ดีก็15,000แล้วก็ทิ้งได้เลยนะฮะ นี่นะครับ โฉมหน้า สายพานที่ ชำรุดนะครับ ก็นี่ก็คือ วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ที่หลายๆท่านก็เอาไปเช็คกับรถท่านเองได้นะครับ แต่อย่าลืมนะฮะรุ่นนี้ ฮอนด้าคลิก นะครับ น้ำมันเครื่องนะฮะอย่าลืมถ่ายให้ตรงต่อเวลานะครับ เพื่อป้องกันการ สึกหรอของเครื่องยนต์นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ